สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจอก้อยอีกแล้วนะคะเพจของก้อยเนี่ยแล้วก็ ยูทูบของก้อยเนี่ยไม่ได้ทำแค่เค้กอย่างเดียวเนาะโอเค วันนี้เรามาทำกับข้าวกันด้วยนะคะอ่ะเป็นสาวที่อยู่อิตาลีนะคะ ก็ต้องทำอาหารอิตาลีเป็นวันนี้ก็จะมานำเสนอเมนู Polpette di Melanzane นะคะโอเค แล้วก็มันคือเอ่อ meatball มะเขือนะคะมะเขือคือตัวไหนตัวนี้เองค่ะมะเขือม่วงเรานี่แหละค่ะนะคะโอเค ตอนนี้มะเขือม่วงกำลังเยอะมาก เรามาดูกันเลยว่า Polpette di Melanzane เนี่ยของอิตาลีเนี่ยเขาทำกันยังไงกันค่ะ ไปดูเลยค่ะ ค่ะนะคะจากภาพนะคะตอนที่ก้อยทำเสร็จแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ มีทั้งแบบเดี่ยวแล้วก็แบบจานนะคะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้างข้างบนนี้เลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งเนาะเราก็ต้องมา หั่นมะเขือก่อนเนาะให้เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ เล็กๆ ไม่เล็กมากนะเป็นสี่เหลี่ยม ขนาดพอดีเนาะเพื่อที่เราจะเอาไปต้มนะคะ ก็ใครจะชอบปอกเปลือกไม่ปอกเปลือกก็แล้วแต่ตามใจชอบเลยนะคะ ก็หั่นเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ถ้าที่ประเทศไทยก็จะเป็นมะเขือยาวของเราก็ได้นะคะ ลองทำดูเนาะ เมนูนี้นะคะ ง่ายๆนะคะสำหรับร้านอาหารที่อยากต้องการเปลี่ยนแปลงรสชาติใหม่ๆเนาะ อันนี้เราเรียกว่านะคะ Polpette di Melanzane นะคะ ของอิตาลีโดยตรงเลยเนาะอันนี้ นะคะหั่นเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ นะคะหั่นให้หมดเลยนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปต้มกันเนาะ โอเค นะคะ ค่ะหลังจากนั้นขั้นตอนต่อไปเนาะเราก็เอามะเขือที่เราหั่นตะเกียนะคะ ใส่ลงต้มเลยค่ะ นะ แล้วเดี๋ยวตามด้วยเกลือนะคะประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเนาะ ต้มเลยค่ะ เกลือนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะ โอเค โอเค ค่ะหลังจากนั้นเนาะเราก็ปล่อยให้เขาเดือดนะคะหลังจากเดือดแล้วรอประมาณสิบนาทีเนาะ ค่ะขั้นตอนการต่อไปนะคะ เราก็จะมาหั่น Prezzemolo แล้วก็ Basilico เนาะแต่ถ้าใครไม่มีเราใช้โหระพานะคะ ประเทศไทยเนาะโหระพาอย่างเดียวนะคะ โอเคเราก็หั่นให้เป็นฝอยๆเนาะแบบนี้ แล้วเราก็สับเข้าด้วยนะ ในลักษณะแบบนี้นะคะ ใช้ ตามความเหมาะสมเนาะดูว่าไม่ให้มันน้อยมันเยอะเกินไปนะคะ เราก็จะสับให้ละเอียดแบบนี้นะคะ ใบ Prezzemolo เนี่ยเราจะใช้สำหรับการทำอาหารพวกสปาเกตตี้นะคะ แล้วก็อาหารอีกหลายชนิดเพราะเขาจะมีความหอม มาใหม่ๆเนี่ยก็ไม่ชอบทานหรอก โอเค ในลักษณะแบบนี้ โอเค ได้ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้มะเขือเราก็ เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวรออีกประมาณ สักสิบนาทีเนาะ จนเขาสุกนะคะ หลังจากครบสิบนาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ เอาปิดไฟเลยนะคะ แล้วเราก็เอาเขาไปเทกรองกับกระชอนเนาะ ให้เขาสะเด็ดน้ำนะคะ ค่ะ พอเราได้แล้วเนาะ เราก็เอา มาเทกรองใส่กระชอนเลยค่ะ แบบนี้ นะ เสร็จปุ๊บนะคะ กรองเขานะคะ ให้เขาสะเด็ดน้ำเนาะ พักไว้อย่างนี้นะคะ ให้เขาสะเด็ดน้ำแป๊บหนึ่งเนาะ แบบนี้นะคะ พักไว้แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนการต่อไปค่ะ การทำต่อไปค่ะ หลังจากที่เรา ทำให้สะเด็ดน้ำแล้วเนาะ เราก็ มาบดเขาให้น้ำมันออกนะคะ แบบนี้ เห็นไหม น้ำเขาจะออกข้างล่างเห็นไหมคะนี่ นะคะ เห็นไหมคะ น้ำออก ยินเสียงโจ๊กเลย โอเค ทำแบบนี้จนน้ำหมดอะนะคะ นี่ค่ะ ถ้าน้ำมันเต็มกระมังเราก็เอาไปทิ้งเนาะแล้วก็เพราะเดี๋ยวไม่งั้นมันจะแฉะอยู่ตรงก้นนะคะ นี้ โอเคลักษณะนี้ได้แล้ว เพราะถ้ากดไปตรงไหนมันไม่มีน้ำแล้วนะคะก็จะได้ละ ตรงนี้ ถ้าได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็ไปเทใส่ชามผสมนะคะเพื่อที่ผสมในขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ ค่ะหลังจากที่ได้ มะเขือแล้วเนาะเราก็เอามาตักใส่ชามผสมนะคะ นี้ นะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่เครื่องปรุงนะคะข้างต้นที่ก้อยบอกเขียนไว้นะคะตามสูตรใส่ลงไปเลยนะคะ ค่ะหลังจากที่ได้มะเขือ ที่ต้มแล้วเนาะ เราก็จะใส่เกลือนะคะลงไปนะคะ ผงคนอเนาะ ของก้อยใช้คนอคลาสสิกนะคะ ที่ไทยอาจจะเป็นคนอผักก็ได้เนาะแต่ของก้อยใช้คนอตัวนี้สำหรับที่ประเทศอิตาลีนะคะก็จะใช้คนอตัวนี้นะคะสำหรับเออต้มน้ำซุปนะคะตัวนี้โอเค แล้วก็พริกไทยนะคะ เสร็จปุ๊บตามด้วยไข่นะคะก็จะใส่ทั้งหมดสองใบเลย โอเคนะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ ตามด้วย ตัวนี้นะคะ ขนมปัง บดนะคะ เกล็ดขนมปังบดนะคะที่นี่เขาเรียกว่า pane grattugiato นะคะเห็นไหม ก็ ของอะไรก็ได้ของยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ก็จะใส่ลงไป จากนั้นนะคะเราก็จะมาคลุกเคล้าเลยเนาะ นี่คลุกเคล้าเขาให้เข้ากันนะคะ นี้ ถ้ายังรู้สึกแฉะอยู่นะคะก็ก็แนะนำให้ใส่ นะคะเห็นไหม ใส่แป้งขนมปังลงไปอีกนะคะ นี่ อืม โอเค ก็ก็ใส่ประมาณหนึ่งร้อยกรัมเนาะอันนี้ เป็นขนมปังนะคะหนึ่งร้อยกรัมนะคะนี่เขาก็จะเป็นลักษณะแข็งๆแบบนี้เลยเนาะ ใครชอบแป้ง เกล็ดขนมปังเยอะๆก็ใส่ลงไปนะคะนี่นะคะปล่อย คลุกเคล้าให้เขารู้สึกว่าเขาแค่ลงเนาะเห็นไหม แล้วก็ยีเข้าไปด้วยเลยเนาะเห็นไหมคะในในการทำ Polpette di Melanzane เนี่ยนะเราสามารถใส่หมูบดลงไปด้วยก็ได้ถ้าใครชอบเนื้อเนาะแต่ถ้าใครชอบกินแต่ผักก็ใส่แค่ตัวนี้พอเนาะ คลุกเคล้าไปนะเห็นไหม โอเค เราก็ยีเข้าไปด้วยเลยนะคะตัวนี้เห็นไหมคะ ให้เขาแตกนะ จะได้เข้าเนื้อนะคะนี่ ค่ะหลังจากนั้นนะคะพอเราทำได้ในลักษณะนี้แล้วนะคะ ก็จะใส่นะคะ Formaggio grattugiato นะคะไม่ว่าจะเป็นของวัวหรือของแพะ จากนมแพะจากนมวัวอะไรก็แล้วแต่ใส่ได้หมดเลยเนาะเป็นผงๆแบบนี้นะคะเนี่ยแบบนี้ เนี่ยค่ะ ลักษณะของเขาจะเป็นผงๆคือชีสนั่นเองชีสบดนะคะ ก็ใส่ลงไปเลยนะ คลุกเคล้าเนาะ ส่วนผสมตรงนี้นะคะถ้าใครชอบเค็มรสเค็มหรือว่าใครชอบรสชาติเพิ่มเติมก็เพิ่มไปได้เลยนะคะตามส่วนผสมที่ก้อยขึ้นข้างต้นเนี่ยถ้าใครไม่ชอบก็เพิ่มตามได้เลยเนาะ หลังจากเราได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ ใส่ใบนะคะ Prezzemolo หรือใบ Basilico ลงไปเลยนะ สองอย่างนะคะรวมกันก็ได้นะคะแล้วแต่คนชอบเนาะแต่ถ้าใครไม่ชอบใส่ผักก็นะก็ทำแบบ ไม่มี Prezzemolo ได้เลยนะคะใส่แค่ พริกไทยดำอย่างเดียวก็พอเนาะ ถ้าใครชอบกระเทียมก็ใส่กระเทียมด้วยนะคะ โอเค ของก้อยก็ ดังนั้นก็จะเพิ่มส่วนของกระเทียมไปนิดนึงนะคะนี่ สักห้าหกชิ้นของก้อยเป็นกระเทียมกระเทียมโปะกระเทียมแห้งนะคะกระเทียมที่ทำมาในขวดแบบนี้นะคะก็จะง่ายสะดวกนะต่อการทำเนาะ ก็ ถ้าเป็นกระเทียมกลีบก็เอาไปบดละเอียดนะคะ ตัดละเอียดแล้วก็มาใส่นะคะหนึ่งกลีบก็พอแล้วนะคะ ชอบเยอะก็ใส่เยอะนะคะ โอเค ได้ในลักษณะนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็ไปทำการปั้นกันเลยเนาะ ได้ลักษณะนี้นะคะ เขาก็จะแข็งๆเห็นไหมคะ เขาจะปั้นสะดวกเลยนะคะนี่เห็นไหม เราก็จะไปทำการปั้นกันเลยค่ะ ตอนนี้เราจะมาทำการปั้นเนาะ ก่อนที่จะปั้นเนี่ยเราต้องเตรียมนะคะ ตัวผงเกล็ด ขนมปังเนี่ยเอามาใส่นี้ไว้เนาะ จานไว้แล้วก็ เราจะ เอา Formaggio Grattugiato เนี่ยนะคะ ชีสบดเนี่ยลงผสมไปด้วยนะ เพื่อที่จะคลุกเคล้าเขานะคะ ให้มีรสชาติมากยิ่งขึ้นแล้วก็นะ โอเค เราก็ผสมกันแบบนี้เลย นะคะ จากนั้นเนาะเราก็ปั้นค่ะ ปั้นให้เป็นลูกนะคะ อืม ประมาณ ใครชอบแบบไหนชอบแบบแบนแบบกลมนะสำหรับก้อยเนี่ยก็จะทำวันนี้ก็จะทำแบบแบบแบนก็แล้วกันนะคะ เพราะว่ามันจะสุกง่ายเนาะเห็นไหมคะ ปั้นให้อยู่ในลักษณะแบบนี้ นี่เหมือนคล้ายๆเราทำปลาทอดมันเลยนะคะปลาเห็ดบ้านเรานั่นแหละเนาะนี่แบบนี้นะคะ แล้วเราก็เข้าไปคลุกนะคะ ตรงนี้ นะคะก็ได้แล้ว นะ วางเลยค่ะ จะชอบใหญ่ชอบเล็กก็ แล้วแต่เลยเนาะจำไว้อย่างหนึ่งคือเอ่อมะเขือเนี่ยเขาสุกแล้วนะคะ เขาสุกเรียบร้อยทุกอย่างมันสุกหมดแล้วนะคะเราจะชอบกรอบไม่กรอบอย่างไรก็แล้วแต่ก็เอาตามสะดวกเลยเนาะ นี่ค่ะแบบนี้ นำไปคลุกเคล้านะคะ คลุกเคล้า ให้ขนมปังทั่วเนาะ นี่นะคะ โอเค นะคะแบบนี้ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปทอดกันเลยนะคะเดี๋ยวก็จะปั้นแล้วก็ตัดไปช่วงทอดเลยเนาะโอเคค่ะ ตอนนี้ก้อยก็ได้แล้วเนาะ Polpette นะคะ Di Melanzane Melanzane นะคะก็คือเอ่อ meatball มะเขือนะแต่ก้อยปั้นเป็นแบนๆเนาะตรงนี้มันจะทอดแบบว่าสุกง่ายแล้วก็ชิ้นใหญ่ดีเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปทอดกันเลยนะคะขั้นตอนการทอดนะคะไปดูกัน ค่ะตอนนี้ก็ ตั้งกระทะเรียบร้อยเนาะ เทน้ำมันลงไปนะพอประมาณให้มัน สามารถที่เกือบจะท่วมเนาะนะคะตัว ตัวของ เม็ดบอลมะเขือเนี่ยนะคะโอเคแล้วเราก็รอให้น้ำมันร้อนนะแล้วก็จะมาทอดกันเนาะ ค่ะเนาะ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วเนาะเราก็เริ่มเอา มะเขือลงไปทอดเลยนะเอาไฟนิดนึงเนาะ โอเค ลักษณะแบบนี้นะคะ โอเคค่ะเราก็รอเนาะ เห็นไหมคะเขาจะร่อนเลยนะเห็นไหม นะคะ ร่อน แนะนำให้ใช้กระทะเทฟลอนก็ได้นะคะจะได้ไม่ติดแต่ปกติเนี่ย มันมีขนมปังเนี่ยเขาก็จะไม่ติดอยู่ละ พอช่วงระยะเวลาหนึ่งเห็นเขาเหลืองๆทองแล้วเนาะเราก็พลิกเขานะคะนี่แบบนี้ ง่ายๆเลยนะคะเมนูนี้เนาะ ทำที่ร้านอาหารที่ไทยก็ได้นะคะเป็นเมนูเสริมไปเนาะคนที่ชอบทานอาหารอิตาเลียนนะคะ ใช้มะเขือไทยเราได้ค่ะ มะเขือม่วงใหญ่เนี่ยนะคะ แบบนี้เห็นไหมคะ นะคะมาถึงขั้นตอนนี้นะคะก็ใกล้เสร็จเนาะ เราก็เตรียมจานรอไว้เลยนะคะ ที่จะจะเอาเขาขึ้นเนาะให้มันสะเด็ดน้ำมันนะและเอาไปจัดจานนะคะก็ยังไม่ไม่เหลืองเท่าไหร่ก็รอแป๊บ เนาะ โอเคได้ในลักษณะนี้แล้วนะคะก็เตรียมตัวเอาขึ้นเลย นี่นะคะ เอาขึ้นได้เลยนะ อย่าเพิ่งเบานะคะไฟเพราะว่าจะให้เขาสะเด็ดน้ำมันเนี่ยถ้าเราเบาไฟเดี๋ยวมันจะอมน้ำมันเนาะ รีบๆทำนะคะ แบบนี้ โอเค ได้ในลักษณะนี้นะคะ แล้ว เดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็มาจัดจานเนาะ นี่เราก็ใส่ ลงไปให้ดูสวยงามนะคะ จัดเป็นลักษณะไหนก็ แล้วแต่เนาะ มีกี่ชิ้นเราก็จัดความสวยงามของเขาเนาะ แล้วก็จะจัดทั้งหมด โอเค แค่นี้พอนะคะ แบบนี้ นะเลือกด้านที่สวยๆเนาะ โอเค แค่นี้นะคะ เราก็จะได้ นะคะ เออ โอเคค่ะ ได้แล้วเนาะ เห็นไหม น่าทานมากเลย นะคะ